ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทด่านะ
ถ้ามึงจะโดนด่ามึงเอามายี่สิบ
เอาอยู่ด้วยกันตั้งนานผมยังไม่เคยโดนด่าเลยอ่ะยี่สิบอ่ะ
อ่ะมา สวัสดีปีใหม่ร่ำรวยไอ้หน้า ไป
เอายี่สิบแค่นี้เองเหรอ
เออ
เอาทำไมยี่สิบด่าน้อยจังอ่ะ
ด่าผมด้วยนะครับ
เอาตังค์มาก่อนยี่สิบ ยี่สิบ
มัน
ไปไม่มีไม่ต้อง
ผมอยากดังอ่ะผมเห็นเขาหลายๆคนโดนด่าที่
เอามาก่อนเอามาก่อนไม่ต้องพูดเยอะเสียเวลา
มันจะดังจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนแบงค์ยี่สิบ
เอามานี่แหละ
อันนี้มันห้าสิบครับ
รวยเฮงไอ้หน้า ไปไม่ต้องทอนเลยไป ไป
แค่นี้แหละ
พอไหมเนี่ย ไปห้าบาทแค่นี้
งั้นเอาแค่นี้
มาสี่สิบ เฮงรวยสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขพ่อแม่มึงทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไอ้หน้า สี่สิบบาทยาวหน่อย ห้าบาทมึงเอาอะไรเยอะ ห้าบาท ไป เอาไหมพวกมึงเอาไหม เอาเอามา
อุ้ยแบงค์ร้อยโอ้ยแบงค์ร้อยเลย
เขาไม่ทอนะ
อ่ะ
นี่ครับขอพรหน่อยครับ
อ่ะเฮงรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขการงานราบรื่นโคตรพ่อโคตรแม่มึงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยไอ้หน้า ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ไปตัวอื่นไปตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นมีไหมตัวอื่นมีไหม
มา
ตัวอื่นมีไหม
เอา
เฮ้ยตัว
เอาไหม เอาเปล่าเอามา เฮงรวยสวัสดีปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไอ้หน้า
อันนี้คือยี่สิบใช่ไหม
เอาไหมมึงเอาเปล่ายี่สิบเร็วๆมา
โอเค หาเงินง่ายนะทุกวันเนี้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่ร่ำรวยรวยรวยเฮงไอ้หน้า อ่าพอ
ตัวนู้นตัวนู้น
พอระเบิดไหมบ้าง
โอเคเอาตัวนี้
เอาไหมมึงเอาด้วยเปล่า
เตรียมตังค์ไว้แล้วเตรียมตังค์ไว้แล้ว
จัดมา
เตรียมตังค์ไว้แล้ว
ปีใหม่ร่ำรวยการงานราบรื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างมึงคิดอะไรมึงได้แบบนั้นไอ้หน้า
อันนี้ยี่สิบโอเคเอาไปของนู้นของนู้นของนู้นตั้งกล้องรอแล้วเอาไป
เจ้า
อ่าด่าละยี่สิบ
เอาไหมมึงเอาด้วยเปล่า เอาไหม
อ่า
เอาไหม ด่าฟรีก็ได้มา ไอ้หน้า
น้อยหน่อยฟรี
ฟรีฟรี
โอเค
เอาด้วยมึงเอาด้วยไหม เอาตังมา
แบงค์แบงค์ไม่ทอนะ
จ่ายน้อยด่าสั้น เอามานี่มาของกู ปีใหม่เฮงรวยสวัสดีปีใหม่ไอ้หน้า อ่าไปซื้อ